เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้นะคะมาพบกับ Isuzu D-Max นะคะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ วันนี้มารีวิวให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว ZP เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ค่ะนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ใครตามหารถสภาพดีๆ ไว้ใช้งานไม่ควรพลาดนะคะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เริ่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกแก้มไฟตัดหมอกแก็บด้านข้างสวยๆ ใหม่ๆนะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยเดิมนะคะ ตัวรถถือว่าสดว่าใหม่นะคะ เป็นตัวรถที่สดใหม่มากนะคะ ลูกค้ามาดูตัวจริงเนี่ยคุ้มค่าตรงปกแน่นอนนะคะ บริษัทอยู่ที่เดิมค่ะนะคะ บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด อันนี้ก็เป็นรถมือเดียวนะคะท่านผู้ชมเป็นรถมือเดียวแล้วก็ผ่านการตรวจสอบ inspector มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะได้รถไม่สวย ไม่ต้องกลัวว่าจะได้รถไม่เดิมนะคะเนี่ยป้ายเหลืองๆที่แท็กติดอยู่หน้ารถนะคะ หน้ากระจกรถเนี่ยก็คือผ่านการตรวจสอบ inspector แล้วเรียบร้อยนะคะสีนี้ก็ได้เป็นสีขาวมุกนะคะท่านผู้ชมนะคะ ดูแก็บด้านข้างนะ แก็บด้านข้างสวยเดิมโลโก้ Highlander นะคะ ไฟตัดตัว ล้อนะคะแม็กเป็นล้อดิสหน้าดำหลังนะคะ รถไม่มีการแปลงแต่อย่างใดนะคะท่านผู้ชมรถไม่มีการแปลงแต่อย่างใดสภาพเดิมสภาพสวยมาก นะคะ กระจกมองข้างเดิมๆสวยๆนะคะ คิ้ว นะคะสภาพเดิม ที่เปิดนะคะเป็น Smart Entry นะคะบันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสวยอยู่เลยนะคะลูกค้า นะคะยางเนี่ยวิ่งไป ห้าหมื่น โลนะคะยางติดตัวรถมาเลยนะคะ ไมล์ใช้ไปเพียง ห้าหมื่น กิโลเมตร ห้าหมื่นห้าพัน เนาะไมล์แท้ไมล์เดิมด้วยนะคะ เพราะว่าไมล์มาเท่าไหร่เราต้องขายเท่านั้น ส่วนทะเบียนนะคะสามขอไข่นอหนู หนึ่งแปดสี่เก้า ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นตัว ZP เนี่ยก็จะได้ในส่วนของกล้องถอยเรียบร้อยนะคะ แอร์หน้าแอร์หลังนะคะ แล้วก็กระจกไอกระจกภาพอัตโนมัติไฟฟ้า แล้วก็ปุ่ม push start นะ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับด้วยนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้านะ สภาพสวยๆเดิมๆ นี่ liner ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพเดิมสภาพสวย นะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ทุกคน ตามหารถสวยๆ ทักหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ฝาท้ายเนี่ยก็ไม่ถือว่าหนักขนาดนั้นนะคะ ทุกค้า นะคะ ฝาท้ายก็ไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่นะ พูดถึง เพราะว่าน้องจ๋าใช้มือเดียวเปิดปิดได้เลยเมื่อกี้นะคะ ใครอยากจะมาชมรถตัวจริงนะคะ มาได้เลยนะคะ ลูกค้านัดมาได้เลย เวลาเราจะส่งมอบนะคะ เนี่ย เราจะมาคลีนทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับค่าตัวนี้นะคะ เจ็ดแแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่าตัวสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ แต่ลูกค้าได้ตัวท็อปไปไว้ใช้งานแล้วก็รถโครงสร้างเดิมมาก นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทั่วประเทศนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครที่ชื่นชอบในตัว D-Max อยู่แล้วได้ได้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ นี่นะคะ มาดูได้เลย ช่วงล่างเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ท่อไอเสียเดิมแหนบนะคะล้ออะไหล่ อยู่ในสภาพสภาพเดิมจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวก่อนแวะดูภายในเราดูเราดูแคสซีก่อนแป๊บหนึ่ง นะคะ เราดูแคสซีก่อนนะคะ นี่แคสซีอยู่ในสภาพเดิมมากนะคะ นี่ ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆ <coughs> มามาดูในส่วนของ ตัวเบาะนะคะ เบาะนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะ หนังนี่ที่พักแขน นะคะแทบจะไม่มีรอยนั่งรอยใช้งานเลย นะคะแอร์หลังนะคะกระเป๋าจิงโจ้มีครบนะคะ มีราวจับบันไดนะคะ ตัวเบาะนะคะ ตัวน็อตเนี่ยนะคะ โครงสร้างเดิมมากเลย นะคะรถสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ นัดดูรถกับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้นะ สวยจริงนะคะ เดิมจัดเดิมมาก อ่ะ มาดูนะคะ แผงประตูนะคะนี่ รถถือว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้เบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ไม่ได้ชำรุดด้วยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าไปทิศทาง ไม่มีชำรุด แล้วก็ตัว คานเสาบีนะคะ เนี่ยนะคะน็อตไม่มีถอดนะน็อตไม่มีถอดเลย นะคะ สภาพเดิมมากนะคะ ที่พักแขนนะคะ หรือว่าคู่มือการใช้งานอยู่ครบ เบาะเป็นเบาะคูแม็กนะคะ headroom ขาวใสสะอาดนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction พวก cruise control นะคะ ก็มีเรียบร้อยแล้วนะคะ โหมด A off มีให้นะคะ โหมดการเลื่อนถลายนะคะ ช่องแอร์ไม่มีชำรุด คอนโซลแอร์นะคะ คอนโซลเกียร์นะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้แบบ duo แยกโซนด้วยนะคะ ถือว่าได้คุ้มค่านะคะ กับฟังก์ชันคันนี้แล้วก็รุ่นนี้นะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะลูกค้านะคะ ถ้าอยากได้สนใจตามหาอยู่นะรีบรีบตัดสินใจนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ อันนี้ก็คือถือว่าได้กำไรค่ะลูกค้า เพราะว่าตัวกระบอกโช้คเนี่ยนะคะ เจ้าของเดิมเขาติดซับแรงมาให้เราแล้วนะคะ เวลาเราปลดล็อกนะคะ ตรงนี้นะคะฝากระโปรงก็จะเด้งขึ้นเด้งอัตโนมัตินะ ก็ ทุ่นแรงเราไปนะคะบรรบรรบรรเทาแรงเราไปหน่อยหนึ่งนะคะ save แรงเรา อ่ะ แก้มซ้ายแก้มขวาสวยเดิมค่ะลูกค้านะคะรถเครื่องยนต์เดิมแน่นอนไม่มีแปลงนะ ดูจากปั๊ม เอ บี เอส นะคะ เครื่องยนต์คานด้านหน้า ตัวรถนะคะ ท่อเก็บหม้อน้ำรายละเอียดต่างๆนะคะท่านผู้ชมน่าใช้งานสุดๆนะคะ ใครตามหารถสภาพสวยแบบนี้อยู่รีบติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้นะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ เป็นแบตเตอรี่สวยๆเดิมๆนะคะท่านผู้ชมนะ ตัวเครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์ไม่มีการแปลงนะคะ อยู่จุดเดิมทุกจุดทุกเม็ดท่อเก็บสายไฟรวมไปถึงรายละเอียดและพวงมาลัยรวมไปถึงท่อไอเสียต่างๆนะคะ ก็คือเดิมทั้งหมด แล้วก็ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ไมล์ใช้ เก้า ไมล์ใช้ เก้า กิโลเมตร ถือว่าคุ้มค่ามาเอาตัวรถสวยๆเดิมๆแบบนี้ที่จ๊ะจ๋านะคะ ไปใช้งานต่อได้เลยสำหรับใครที่อยากจะฟรีดาวน์นะคะคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะ รถเดิมแน่นอนนะคะ มาชมรถนัดดูรถตัวจริงทดลองขับได้อยากจะฟรีดาวน์ก็ฟรีดาวน์ได้ อยากจะดาวน์ก็สามารถทำได้หรืออยากจะซื้อสดสามารถทำได้หมดเลยนะคะ ขอเพียงลูกค้าให้น้องจ๋าได้ดูแล แล้วก็นัดดูรถตัวจริงกันได้นะคะ แล้วก็บริษัทเนี่ยเปิดทำการทุกวันนะคะ เราขายรถเกรด เอ เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมขายรถเกรด เอ เท่านั้นเลยนะคะ ใครที่มาดูรถแล้วไม่ตรงปกไม่ชอบใจนะคะ ไม่ชอบไม่เป็นไรไม่นะคะจ๊ะจ๋ายินดีคืนเงินนะคะ เพราะว่าเรานะคะมีการตรวจสอบ inspector หลักฐาน หรือว่าเว็บไซต์ลิงก์การตรวจสอบนะคะ inspector รถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเราก็มีให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าเอารถไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกันศาสตร์หรือว่าของเหลวนะคะ รายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางภาษีพรบนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือต่างๆนะคะ ป้ายแดงให้มายังไงเราให้ไปแบบนั้นเลยนะคะ มันก็ถือว่าคุ้มค่ากันเลยนะใครชื่นชอบก็แคปทะเบียนนะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหรือกริ้งกลางเบอร์โทรหาจ๊ะจ๋าได้เลยจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทั่วประเทศนะคะ สามารถเช่าซื้อกับน้องจ๊ะจ๋าได้ทั่วประเทศ สามารถออกกับจ๊ะจ๋าได้ทุกอาชีพขอเพียงไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ อยากปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง สาม ห้า สาม หก หนึ่ง จ้า